ดี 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 ถ้าเราหนีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปบวกไปแลกเราหาจังหวะเลือกต่อยเอา ไม่ต้องไปบวกไปแลกหาเลือกจังหวะต่อยเอา
ตัวใหญ่มันบวกเลย
เออบ่ต้องไปกังวลบ่ต้องไปกังวล เลือกหาจังหวะต่อยเดียว หนีไปดีหนี ออกซ้ายออกขวา หาจังหวะต่อยเอา
ไปไปได้ไปได้ ไปไป
ยักษ์มีหมัดนำด้วยยักษ์มีหมัดนำด้วย
10 วิ 10 วิ 10 วิ 10 วิ
ยักษ์มีหมัดยับด้วย มีหมัดนำเข้าไปด้วย ไปให้ได้ไปให้ได้ไปให้ได้เลือกจังหวะต่อย หนีให้ได้หนีให้ได้หนีให้ได้
อย่าไปทางเดียว
ป้องกันตัวให้ดีพี่ป้องกันตัวให้ดี ป้องกันตัวให้ดี
10 วิ 10 วิ 10 วิแล้ว 10 วิแล้ว